สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเล็กอีกแล้วนะครับ เล็กพามาชมตัว Honda Crv นะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับ เป็นรุ่น ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ รถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าเลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลเองนะครับ เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ลูกค้าราคาตั้งไว้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันรับรถเลยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ฟรีค่าโอนทะเบียนนะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ เป็นเบอร์โทรเล็กเองเลยนะครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลย จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนะครับ ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกนะครับ โทรสอบถามก่อนได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านเลยนะครับ ลูกค้า ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ